สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะครับกับเกม Seven Knights Re:BIRTH นะคะ หัวข้อในวันนี้ชัดเจนมาก เดี๋ยวเรามาดูไกด์ผ่านหอคอยชั้น 210 กันนะคะว่าแคทมีแนวทางยังไงเลือกทีมยังไง แล้วก็ศัตรูมันเป็นอะไรยังไงบ้างวิเคราะห์สรุปเจาะลึกเลยแล้วกันว่าปัญหาเราเป็นยังไงจะได้แก้ได้ถูกทางนะคะ แล้วก็แนวทางการกด skill หรืออะไรอย่างนั้นด้วยละกันนะครับผมโดยทีมที่แนะนำอะแคทว่าทุกคนอะน่าจะมีใช้คำว่ามีเกือบหมดแล้วกันทุกคนน่าจะมีเกือบหมดแล้วอะแต่ละตัว แต่ทุกคนปั้นถึงไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้แต่แคทว่าตัวแคทไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะอย่างใครมันก็ไม่ได้ C6 ด้วยนะถ้าเพื่อนๆมีก็สบายกว่าเยอะอะแล้วก็พร้อมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ได้นะคะช่วงนี้ก็มีมาไลฟ์บ่อยๆนะเข้ามาพูดสอบถามกันได้ ก่อนเริ่มนะคะขอพูดอีกนิดนึงนะทุกคนจะบอกว่านี่ก็เป็นหนึ่งในแนวทางหนึ่งที่แคทเอามาแชร์ว่าแคทผ่านนะคะว่าผ่านด้วยทีมนี้มันอาจจะมีหลายแนวทางที่เพื่อนๆใช้แล้วก็เอ้ยฉันง่ายกว่าหรืออะไรไงก็ได้ และเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสุภาพให้ด้วยนะครับเพราะว่าการผ่านในหอแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีแนวทางหลาย ๆ อย่าง ว่าแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนว่าเฮ้ยเขาใช้ตัวไหนอะไรยังไงเนาะแคทก็มาแชร์ของแคทแล้วกันโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำในราคาพิเศษ พร้อมเกมอีกมากมาย โดยเฉพาะเกม Seven Knights Re:BIRTH ราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ยังเติมได้ 24 ชั่วโมงด้วยนะ พร้อมโปรเด็ดเติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์ลุ้นรับฟรีอีก1แพ็คแถมยังมีส่วนลดในครั้งต่อไปอีกนะ มีช่องทางในการเติมที่หลากหลาย รวมถึงช่องทางใหม่อย่าง S Pay Later เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แล้วก็มี point แถมสะสมมีสิทธิ์อีกมากมายเยอะแยะที่ Richman Shop หรือจะ add ไลน์ไปคุยกับแอดมินโดยตรงก็ได้นะ มาดูความป่วนของฉัน 210 แล้วกันมีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกตัวนี้ถึงแม้จะไม่ได้มีอะไรมาก แต่แม่งตีแรงมากทุกคนกับตัวซิเวต้าเนาะก็เจอบ่อยๆแล้ว แล้วก็อีก 4 ตัวเริ่มที่ตัวแรกก่อนสำหรับตัวป่วนยูชินที่ตามติดชีวิตทุกอย่าง CC 2 skill อัมพาตทั้งคู่นะครับแล้วติดบ่อยเหลือเกินแล้วก็มีตัวจูรินี่ก็คือทั้งลดเกาะทั้งอะไรแล้วก็ skill ดับศูนย์อย่างที่บอกนะครับคือเราตายแล้วเกิดไม่ได้ และประเด็นชั้นนี้มันใช้ skill ทีหนึ่งโดยเฉพาะ wave 3ทั้ง 5 ตัวของเรานี่แทบติดหมดเลย ถ้าเราไม่ได้ทำแบบกันมาอะไรเงี้ย หนักหน่วงจริงๆทุกคนแล้วตอนนี้อย่างพวกแบบแทโอหรือตัวอื่นที่มีตายเกิดหรืออะไรใครใดๆนี่คือลำบากมากเลยค่ะ ตัวต่อมาวาเนซ่านะครับนี่ก็หนึ่งในตัวปัญหาหลากหลาย CC หิน แล้วก็เพิ่ม cooldown skill ด้วยที่อันหน่อย และตัวสุดท้ายอย่างยอนฮีนะครับน้องยอนฮีอย่างที่รู้อยู่แล้วทั้งแรงแล้วก็มี CC อย่างหลับด้วยนะคะวุ่นวายจริงๆแต่ที่สำคัญนะครับสำหรับชั้นนี้ มีอีกประเด็นหนึ่งที่นอกจากพวก CC ต่างๆชั้นอื่นก่อน 200 แม่งมีมาหมดแหละ อันนี้คือมันมีเกี่ยวกับเรื่องเกราะป้องกันความเสียหายตอนเริ่ม wave ด้วย อันนี้ก็โคตรวุ่นวายทุกคน คือเราทำ damage ใส่ยากไง ต้องทำลายเกราะมันก่อนอีกอะหลายฮิตอะทุกคนลำบากจริง ตัวก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาพูดแล้วกันว่าคะว่าใช้ตัวอะไรบ้าง แน่นอนจากปัญหาชั้นนี้มากมายกัน CC ไม่ได้อีกแล้วนะครับ และตอนนี้ที่ได้ลองไปแล้ว เอาตัวล้าง CC มาก็ไม่ไหวทุกคน damage ไม่พอ เพราะฉะนั้นแผนของแคทในชั้นนี้รอบนี้นะครับ เราจะเน้นเป็นอัด DPS สู้นะคะ แล้วก็มีการใช้ skill ลบ buff ศัตรูเข้าช่วยด้วย อ่ะแคทใช้ตัวอะไรบ้าง แน่นอนไม่ต้องเดาไม่ต้องสืบ มีใครแล้วก็แทโอแน่นอนในทีมนะคะ ใครตัว god แทโอที่เป็นลูกรักตัวเก่าอะอยู่ทั้งคู่ ใครคะตอนที่ผ่าน C อะไรวะ จะไม่ได้อัดคลิป C อะไรแต่ ไม่ต้องถึง C6 ก็ได้นะทุกคน ก็เอาเป็นว่าก็คือผ่านได้อยู่เหมือนกันนะครับ และอย่างที่บอกนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เลย มันจะมี skill ที่ช่วยลบ buff ศัตรูด้วย อย่างใครก็คือ skill ลบ buff ไปเลย ส่วนแทโอก็คือลด turn นะ อันนี้ก็มีประโยชน์มากในเคสพวกจุลิ ถึงแม้มันจะติดบ้างไม่ค่อยติดบ้าง แต่ไม่ติดเป็นส่วนใหญ่ก็เถอะ มันก็ต้องมีรอบที่ติดเหมือนกัน ประมาณนี้ และต่อมานะครับอีก 3 ตัวที่เหลือมีอะไรบ้าง แน่นอนอีกตัวหนึ่งเราต้องเอากายภาพหรือตัวที่เป็นอันเนี้ยดาบแดงให้มันครบ 3 ตัวเพื่อให้ได้ passive ของใครถูกไหมตัวที่แคทเลือกมาเนี่ยเลือกเป็นพายนะคะ โดยตัวพายเนี่ยแคทเอามาใช้ทำ damage ได้ด้วย แล้วก็มี skill ที่ทำให้กายภาพเบาบางใส่ศัตรูนะ อันนี้ก็คือทำให้เราตีกายภาพแรงขึ้น และนอกจากนี้มันก็ยังมีเผาไหม้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับตัวเนี้ยถ้าใครไม่มีจริงๆลองหา DPS ที่ปั้นแน่นๆมาที่เป็นแบบกายภาพอันเนี้ยลองเลือกดูว่าในดีเรามีตัวไหนอีกบ้างที่ปั้นแน่นสุดมาลองเอามาลงแทนก่อนนะครับก็คือไม่ได้ fix ว่าต้องเป็นตัวนี้เพื่อนๆลองเลือกที่เรามีนะอ่ะตัวที่ 4 ใช้เบริก้านะครับอันนี้เอามาใช้ไต่หอเลยลด cooldown skill ต่างๆนั่นเองแค่นั้นแหละแต่ก็เป็นอะไรที่สำคัญ สุดท้ายนะคะที่แคทเอามาจะเป็นลีน่ากึ่ง sup กึ่ง buff นะคะก็อย่างที่รู้ลีน่า C2 ขึ้นด้วยความเสียหายคีเพิ่มตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็ถ้า skill หนึ่งมันก็จะมีลดเกราะอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราตีแรงขึ้น แล้วมันก็ยังมี heal ด้วยก็ค่อนข้างจะทั้ง buff ทั้ง sup damage ด้วยนะคะ ก็เลยเอาตัวนี้มานะ แล้วก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะมีหมดเลย ลองตามกันได้ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไง เสริมนิดนึงนะคะสำหรับ formation ที่แคทใช้ในรอบนี้แคทเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบสมดุลแทนนะ โดยที่แคทจะเอาแทโอแล้วก็ไคเลยก็เป็น2 damage หลักไว้ข้างหลังเนาะและอีก3ตัวยืนเอาไว้ข้างหน้านะคะตามนี้
ก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ UG4 นะคะ UG4 เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม
หรือไม่อยากเปลืองเน็ต ไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่คัดอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น MVP นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3 เท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริงๆ ตัว MVP เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ UG4 นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะแคทมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลย
เปิดมานะคะ เดี๋ยวคัด buff ลีน่าทิ้งไปก่อนเลย และตรงนี้ค่ะก็คือแผนว่าจะใช้ skill 1เพื่อลบ buff ก่อนจะเป็นใครหรือแทโอก็ได้ แต่ตอนนี้แทโอดันติดหลับ ก็เลยเดี๋ยวใช้ ของใครเลยนะคะ เรามาลบโล่ป้องกันศัตรูไปก่อน ส่วนตรงนี้เราก็วน skill เพื่อทำ damage ไปนะครับ โดยที่ตอนนี้เดี๋ยวเราใช้ skill 2แทโอไปหน่อย ตอนนี้มันใกล้ตายหมดแหละ แพทก็เลย plan ว่าจะใช้ heal ทิ้งไว้แล้ว เพราะว่าเห็นเลือดตัวนั้นไหม เห็นเลือดของพายไหม พายช่างบอบบาง เลือดลดก็เดี๋ยว heal ไปก่อน แล้วตรงเนี้ยก็ถือว่ายื้อเวลาแล้วก็ตีปกติไปด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆ เพื่อรอ cooldown skill พวก skill 1ไทยอะไรเงี้ย แล้วมันก็เก็บได้อยู่แล้วเนาะ ก็เลยแบบไม่ได้เร่งอะไรมาก แล้วก็รวมถึง skill buff skill อะไรก็คือรอ cooldown ไปด้วยในตัว อ่ะพอเปิด wave 2มานะทุกคน เดี๋ยวแคทขอใส่ skill ของพายไปก่อนเลยนะ ให้มันติด ลดเกราะถูกป่ะ แล้วก็ติดเผาไหม้อะไรอย่างงี้ไปด้วยนะ แล้วเราก็ใช้ skill ของใครทำ damage ต่อ ลบ buff อื่นๆไปด้วยนะคะ ตรงนี้ก็อัด damage ไปก่อน จริงๆ wave 1 wave 2แทบไม่มีปัญหาเลยเว้ย แล้วก็จะบอกว่าเล่นหลายครั้งก็เกือบผ่านตลอดมันเป็นคำว่าเกือบผ่านตลอดจริงๆ ใน wave 3แล้วก็ทำ damage วนไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา skill ไปก่อน ถึงแม้จะเหลือแค่ยูชิน และวาเนสซ่า เดี๋ยวเราใช้ skill ของเบลิก้าไป อันนี้ก็ยังมี damage อยู่ โอเคมา wave 3ปัญหานิดนึงนะครับ เพราะว่า เหลือ skill นิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เรายังเหลือ skill 2ของแทโอนิดนึงนะคะ ซึ่ง skill 2เนี่ยมันตี ทะลุโล่ป้องกันได้นะคะของตัวป่วนนี้ก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะ เดี๋ยวมี ออก skill ของใครก่อน ทำ damage ส่งติดโซ่ โอ้ย ชีวิตอย่างที่บอกนะคะ ติด CC เยอะ แต่ก็ถือไม่มาก หลายรอบติด 5 ตัวตลอดเลยนะ เป็น skill 1พายไปซะหน่อย skill เดี่ยวแรงๆ ยอนฮีหลับอีกแล้ว
ดีที่ตัว DPS หลักเราเนี่ย ทั้ง2ตัวคือไม่ติด CC นะ ถือว่าดีมาก แล้วได้ทำ damage รัวๆ ถือว่าโอเคเลย โอเค 3ตัวนั้นที่จะคาดหวังตุยหมดนะคะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ยังมีแทโออยู่ แล้วก็ยังมีตายเกิดของแทโออยู่และผีดิบนะ ทุกคนก็ยังไม่ต้องห่วง เปิดมาเราสามารถใช้ skill ได้ก่อนเลยนะคะ เฮ้ย โชคดีที่เราไม่ติดหลับด้วยทุกคน ตอนนี้คิดว่าจบเกมแน่นอน เพราะว่า skill แทโอของเราแรงมาก ไอ้ยะ ปิงปอง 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 เดี๋ยวย้อนกลับไปตอนท้ายๆให้ดูนะ จริงๆจะบอกว่าตอนที่ใกล้มาจบอ่ะ ก็ถ้าเกิดเราฆ่าพวกจูริอะไรไปแล้วอ่ะ แล้วก็เหลือตัวที่แบบไม่ได้ DPS แรงมากอะไรเงี้ย การที่เราเหลือแค่แทโอตัวเดียว ก็มีโอกาสชนะสูงมากนะทุกคน ถ้าเรายังไม่ได้แบบเสียตายเกิดหรือผีดิบไปอ่ะ เพราะอย่างที่บอกที่เห็นแทโอก็ยังมีประโยชน์นะทุกคนโว้ยนางตายเกิดได้ และหลังตายเกิดมานาง C6 นาง skill ได้อีก2 skill และ skill นางแรงนะเอ้ย ก็อย่าเพิ่งเทแทโอกันหมดนะทุกคน ก็เอาแทโอไปยืนกับใครได้นะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตามนั้นแหละ ก็จบเป็นไปแล้วนะครับสำหรับชั้น 210 เดี๋ยวมีคนหาว่าฟุกจริงๆ เกมนี้อย่างที่รู้มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์การติด CC หรืออะไรใดๆอยู่แล้ว ด้วยในหลายๆระดับเลย แต่แนวทางเบื้องต้นอ่ะก็คือจะประมาณนี้เลยนะ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครมีตัวใคร C6 ซึ่งแคทคิดว่าคนมีเยอะมากอยู่เอาจริง หรือตัวอื่น damage ที่ปั้นมาเยอะแล้วตอนหลังเนี่ยมันก็จะทำให้สบายมากขึ้นเยอะเลย ขึ้นกับว่าคุณจะต้องเรียง skill วางแผนอะไรยังไงด้วยอะค่ะ แล้วก็เก็บ skill และอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับชั้นนี้ เช่นเคย CC มันเยอะและศัตรูตีแรงเนาะถ้าเกิดเราจะใช้แนวทีมเดสอะไรเงี้ยเหมือนเดิมมันไม่ได้เลยอะมันแบบยืนไม่ได้มันใดๆไม่ได้ติด CC 5ตัวอะไรอย่างงี้อะทุกคน และประเด็นหลักที่บอกไปเกี่ยวกับ skill ของจูลีนี่คือตัวปัญหามาก โดยเฉพาะ wave 3ต้องพยายามเก็บมันก่อน แล้วก็ไม่ต้องแบบพยายามอย่าให้มันเกิดมาอะไรเงี้ยอีกอะไม่งั้นงานงอก หรือถ้ามันเกิดมาแล้วก็ต้องรีบลบ buff ให้มันจากไปให้เร็วที่สุด แล้วก็จะบอกอีกอันนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมาถึง wave 3แล้วมัน CC เราแล้วแบบติดทุกตัว 5 ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเลยว่าโอกาสเสี่ยงตายดับก็สูงอยู่นะทุกคนก็รีใหม่ก็ได้ อย่างที่ทุกคนรู้ชั้นนี้เป็นอีกหนึ่งชั้นที่รีกันเยอะมากเหมือนกันถึงจะผ่านนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียด ลองวางแผนดูมันใช่ว่าทุกคนจะเล่นหนึ่งทีแล้วจะผ่านหมดไม่งั้นมันจะเป็นหอชั้นสูงๆได้ไงถูกปะของรางวัลก็นั่นแหละหิน skill เลยนะแต่ที่สำคัญคือถ้าเพื่อนๆเล่นยังไงก็ไม่ผ่านสักทีเพื่อนๆอาจจะต้องทำของ up ของเพิ่มกันหน่อยด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็สำหรับใครที่ฟังถึงตอนจบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทหน่อยละกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าช่วงนี้มีเอา short มาสรุปอะไรสั้นๆด้วยเหมือนกันเดี๋ยวจะหา short มีมาลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีไลน์ด้วยก็เข้ามาพูดคุยสอบถามเม้าท์มอยกันได้หมดนะจริงๆชิลๆเดี๋ยวไปละบายทุกคนเจอกันเจอกัน